Skin Star Guardian Orianna รีคอ เป็นนักเต้นบัลเล่กับสัตว์เลี้ยงคู่ใจนกน้อย ส่วนตัวเราเล่นโอลีน่าไม่ค่อยบ่อยนะ ก็อาจจะมึนงงนิดนึง ยิ่งเป็น Wild Rift แล้วเนี่ย พอภาพมันเล็กใช่ไหม เราต้องโฟกัสไอ้นกอะโฟกัสลูกบอลดีๆ แล้วก็เราเอา Rune Conqueror มานะ เพราะว่าใน Wild Rift อะ damage มันค่อนข้างน้อย เราต้องแบบเป็นสายตีด้วย นี่แน่น็อตของโอลีเนี่ยแรงมากเลย ตัวของโอลีเนี่ยจะเน้น poke ก่อนนะ แล้วก็ไล่ตีไล่ตี step ประมาณนี้ สวยจังเลย น้อง ปิงปิง มาแล้วมาแล้วเตรียมเข้า ไป ฮะ วัตยี ยืนหิวเลือด
Middle turret is under attack. The dragon.
มาแล้วมาแล้วมารับแล้วเออเอา <laughs> อุ้ยต่อเยอะ
Enemy slain.
กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่
Enemy slain.
โล่ให้กับมัตยีแล้วก็ค่อยบิดหรือยังไง เพราะว่ากลัวบอลหลุด
First turret destroyed.
คิดเยอะไปหน่อย มาดิ มาดิ เราด้วยเราด้วยเราด้วย นี่ ว้ายไอ้แจงมันไม่เดิน เนี่ยแหละจินตนาการ
Ally slain.
สำคัญ กว่าการเรียนรู้
Bottom turret is under attack.
เจอแน่ โดนแน่ ฮะ
Middle turret is under attack.
เฮ้ยทำไมมันดูดไม่ได้สักคนเลยอะงง มีส่วนร่วมด้วยครับ
Your team has slain the Rift Herald.
เยี่ยมมาก
Enemy slain.
นี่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 
Killing spree.
เอาจริงเอาจัง12 นาที 003 แบบนี้ไม่ได้นะ ไปแล้วค่ะเพื่อนเปิด
Bottom turret is under attack.
อาคาริอาคาริ ฮึบ พกกันพก
Enemy turret destroyed. Turret lost.
เฮ้ยเฮ้ย เอา
Enemy slain.
แจ้งมา แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่น่าได้หรือเปล่า อยู่นี่
Dragon.
โฟกัสลูกบอล กดสัญลักษณ์แชมเปี้ยน target ตัวให้ถูกต้อง เฮ้ย ผมเอง
Enemy slain.
โอ้อะไรครับเนี่ย เวก้าเวก้าเวก้า
Double kill. Enemy slain.
เกินไปมุ้ย ได้เลยสองตัวนี้
Ally slain.
เฮ้ยมันขาดนิดนึง
Shut down.
ขอเถอะเพื่อน ไอราคานี่ ไม่ธรรมดา
Enemy slain.
โอ้ย จบแล้ว GGWP ฮ่า จบแบบนี้ สาวน้อยน่ารักผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม เอ๊คุ้นๆแฮะ แต่ก็ใช้ได้นะเซต Star Guardian ที่จะปราบราวร้ายให้สิ้นซาก สาวๆคนไหนอยากเป็นสาวน้อยเวทมนต์หรือหนุ่มๆคนไหนอยากส่ง skin น่ารักน่ารักให้กับแฟน ไปเติมซื้อไว้คอได้เลยที่ PowerPay PowerPay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% นี่เจอคาตา มันลำบากตรงที่เขาอ่ะสามารถแบบบิงไปบิงมา ก็ต้องกะดีๆ poke แล้วก็ control wave เอานะ อ๋อไม่ต้อง
First blood.
วิวเอายืนนิ่งยืนนิ่งเฮ้ยลูกบอลมันไม่
Enemy slain.
เนี่ยมันต้องรอลูกบอลกลับเข้ามา cooldown โอ้เสียดายถ้าเกิดว่าเอา ignite มาน่าจะได้อยู่ เฮ้ย มาปิ๊งไปละ
Retreat from the enemy champion.
มาดิ เข้ามาเข้ามา เรารอสวนอย่างเดียว เอ้ย สวยเพื่อน
You have slain an enemy.
nice คาตาหายอีกแล้วไปแก๊งหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย โอ้ย
You have been slain. The enemy team has slain the
สิง หายไปอีกแล้วอาจจะกลับบ้าน เรา รีบดันก่อน
On my way. Enemy slain.
มีเคลียร์ด้วยนะ
Retreat from the enemy champion.
เก็บ
Under attack.
ไม่อยู่นะ นี่มาแล้ว ปูก อุ้ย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 เพลิน เย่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 
Bottom turret is under attack.
อ้า
Enemy slain.
ต้องรวบทีหลังอ่ะเขารอให้เรารวบ
Ally slain.
แล้วค่อยปั่น แหมใจไม่นิ่ง ปัญหาคือเราต้องไปเอาลูกบอล
First turret destroyed.
แล้ววงมันแบบ ฮือ เนี่ย ทำอะไรมากไม่ค่อยได้ รอทีมไฟท์เลย แต่ว่าข้างเราก็ไม่ได้มีตัวชนอะเหมือนแจ็คอะเข้ามาหมุนหมุน โอ้ยโอ้ยดึงอยู่นั่นแหละ อุ้ย อุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้ย เฮ้ย
Ally slain.
ไม่ทัน
Ally slain. Shut down.
จิ๊กซอว์โล่งเต็มเลย โอ้ต้องช่วยต้องช่วย ไป นี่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  หนีก่อนหนีก่อน ถ้าไม่ร่วงเมื่อกี้โซลกาอาจตายได้ ไปแล้วก็เตรียมมังกร
On my way.
โอ้ยติดอะไรเนี่ย ไป หนึ่งค
You have slain an enemy.
น
Shut down.
ไปมานี่มานี่
Ally slain.
เราทำได้แค่เอาลูกบอลโซนไว้ก่อน
Enemy slain.
อ้าว โอ้ยไม่โดน ระวัง เฮ้ย ตายตายตาย
Enemy slain. Double kill.
มังกรครับมังกร
Killing spree.
เก่งมากทุกคนนักซื้อ ไว้แล้วใครน่ะ
Ally slain.
โอ้ย
Shut down. Ally slain.
ระวังระวัง
Enemy slain. Enemy double kill.
ตามมาดิตามมาดิ อุ้ยมันตีไก่ทำไมวะเนี่ย
Ally slain.
เอ้าสองแล้ว มาดิครับ มันเบานะเนี่ย เบา อะไรกัน โอ้
Enemy killing spree.
อะไรเนี่ย
Enemy slain.
โอ้โห
Shut down.
ระวังระวังระวัง ปุ๊บ เน้นโพกเน้นโพกศัตรูไปก่อน โอ้ยโอ้ย อะ
Enemy slain.
อะไรเนี่ย damage มันแบบไม่พอที่จะปิดชีพอ่ะ นี่ ultimate เลยนะ
Attack Baron. Enemy turret.
ท่าสองก็ไม่ค่อยแรง
Attack Baron.
จริงๆอะท่าสองเป็นท่าหากินเลยนะ อารมณ์เหมือนแบบ เป็น support อะเน้นทำจังหวะเฉยๆ ตัวโอริอะตอนเนี้ย โอเค
Your team has slain Baron Nashor.
เรียบร้อยกลับบ้านกัน ปิ้งปิ้ง
Enemy slain.
รวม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  เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราโดน
Double kill.
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
Killing spree.
เอาไป
You have slain an enemy. Enemy turret destroyed.
ไปแล้วครับไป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  สวยมากตรงนู้น
Enemy slain.
เราให้ไม่ถึงคาซิก
Rampage. Ace.
เก็บหมดเลย ดังแล้ว มาไหม
Ally slain.
นี่
You have slain an enemy. Shut Down.
รอด้วยรอด้วย ไม่ถึง ไม่ถึง เอานี่ 2 1 ไป
Enemy slain.
เยี่ยมครับ โซนไว้ก่อนนะ ใช้บอล เปิดวิสัยทัศน์ อันนี้
You are on a killing spree.
ตูม ให้ของชิ้นสุดท้ายมาละ มันเล่นไม่ค่อยยากนะ มันต้องดูบอลดีๆอ่ะ เวลาที่เราจะหนีหรือเราจะไล่ ก็
Enemy turret destroyed.
ใส่ลูกบอลแล้วก็ใช้ skill 2เคลเคลเคล
Bottom turret is under attack.
กันละ แอ
Rampage. Your team has slain the Elder Dragon.
เยี่ยมครับ นี่เลย อู ม
You are unstoppable.
ถ้าไม่มี buff Elder นี่คือไม่ตายนะ ไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย
Double kill.
อุ้ย เนี่ย ทีเนี้ยถึง แรง ถ้าไม่มี
You are dominating.
buff อ่ะ
Inhibitor turret is under attack.
ขอโทษ เพื่อน จบแล้ว GGWP ค่ะ กำหมัด กำหมัด
Victory!
เพื่อนกำหมัด
Don't try to make yourself remember, darling. Don't look for me, I'm just a story you've been told. So let's pretend a little longer, and when we're gone, everything goes on.